US ดอลลาร์แคนาดาดอลลาร์นะครับเมื่อวันพฤหัสที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานะครับพุ่งอยู่ดีๆครับจู่ๆก็ปรับตัวร่วงเลยนะฮะมี 2 ข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญครับที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งนักลงทุนหลายท่านไม่ค่อยรู้จักกันนะครับตัวเลขตัวแรกครับหรือข้อมูลเศรษฐกิจตัวแรกก็คือ IPPI นะครับย่อมาจากคำว่าอะไรครับ Industrial Product Price Index นะครับหรือดัชนีราคาผู้ผลิตนั่นแหละ <laughs> นะครับอีกตัวนึงครับอันนี้น่าสนใจมากก็คือ RMPI นะครับ
Raw.
Material Price Index นะครับเห็นนะครับสองตัวเลขเนี่ยสะท้อนเรื่องเงินเฟ้อครับของทางฝั่งแคนาดาง่ายๆเลยนะครับและเมื่อสะท้อนเงินเฟ้อของฝั่งแคนาดาก็รวมถึงครับเป็นตัวเลขที่สะท้อนว่าธนาคารกลางแคนาดาหรือ BOC ครับ Bank of Canada จะออกมาตรการในการปรับลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่อย่างไรด้วยนะครับล่าสุดวันที่ 20 มีนาคม 2025 ครับตัวเลขทั้ง 2 ตัวครับทั้ง IPPI และ RMPI เนี่ยออกมาเพิ่มขึ้นทั้งคู่โอ้แน่นอนครับก็เป็นปัจจัยที่กลับมาผลักดันเงินแคนาดาดอลลาร์ให้แข็งค่าและ US ดอลลาร์อ่อนค่าลง เพราะฉะนั้นเราจะเห็น US ดอลลาร์ไม่เทียบกับแคนาดาดอลลาร์ร่วงแบบถอยลงมาเลยเหตุผลง่ายๆครับตัวเลขเศรษฐกิจคุณอย่าคิดว่าไม่สำคัญครับ